สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel นะครับผมวันนี้อยู่เกม Gas Station Simulator นะฮะเรามาเป็นเด็กปั๊มกันครับสำหรับวันนี้นะซึ่งครั้งแรกเหมือนกันครับที่เข้ามาในเกมนี้ฮะหลังๆไม่เล่นเกม Simulator บ่อยสักหน่อยนะครับผมโอเคกด New Game เลยเลยกันฮะอ่าสำหรับเกมตัวเต็มยังไม่มานะฮะอันนี้ก็เป็น Early Day นะครับคือให้ทดลองก่อนนะครับหรือจริงๆอาจจะมาแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นนั่นเองฮะ สถานที่สักที่หนึ่งครับในถนนเส้นที่หกสิบหกนะฮะ อันนี้เขาบังคับเองนะผมไม่ได้บังคับนะครับ พี่เขาเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าครับคนนี้ เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้เฟี้ยวฮะ มีความรู้สึกเหมือนดูแลงโก้ฮีโร่ทะเลทรายนะครับ ไอหมาตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่ฮะ Snoop Dogg Man ขี่ไม่เร็วนะ เฮ้ย มีพื้นที่สำหรับ เอาไว้ขายครับ for sale ฮะ สนใจหรือเปล่า นะฮะน่าจะสนใจครับผม เข้าเกียร์ห้ามาเลยฮะ ยินดีด้วย นายได้เป็นเจ้าของปั๊มแก๊สแล้วนะ สิบสองชั่วโมงต่อมา ตื่นขึ้นมาแล้วฮะ ไม่มีตังค์ ไอ้คลิกซ้าย to pick up ก็คือจับนั่นเอง ส่วนคลิกขวาคือขว้าง คลิกซ้ายคือจับนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งดีกว่า มีที่ทิ้งไหม โอ้โห มันเป็นขยะอย่างนี้เนี่ย เราสามารถจับได้หมดเลยนะฮะ ภารกิจของเราอยู่ทางด้านขวานะครับผม สิ่งที่เราต้องทำวันนี้ก็คือ find and enter the gas station ก็คือไปหา location ของสถานีแก๊สแล้วเข้าไปนะผม มีมีบอกใบ้นะครับ คือถ้าสมมติว่าเราโยนอะไรลงถังเราจะได้เออได้ได้คะแนนอะเพิ่มไหนวะ อ๋อ มันอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอเค ลองดู ปึ๊บ หรือว่ามันต้องคลิกค้างไว้วะ โอเค มันค้างไว้ครับ คลิกค้างไว้ อันดับแรกคือเราต้องเสี่ยงในการโยนนี้ก่อน ปึ๊บ เอ้า ติดป้าย อ่ะทำความสะอาดบ้านก่อนครับจังหวะนี้ ไป เอ้า สามสิบ เย้ high score แปดจุดห้าสี่ครับผม long distance อ๋อ มันใช้ระยะทางในการเป็นตัวโยนฮะ เอา ปึ๊บ โอเค สัญลักษณ์ตรงนู้นนะครับ ที่เราควรไปฮะ โอเค มันตรงนี้ เข้าไปไงเนี่ย เดี๋ยวนะ พี่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับพี่ เรามาปล้นหรือของเราเนี่ย โอเค ถอดออกฮะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนเผื่อได้ใช้ เผื่อได้แบบปิด ปิดได้ไหม ไม่ได้ มาแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย อ้าว โอเคครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะ ภารกิจต่อไปเขาบอกว่าให้ไปตามสายไฟฟ้าแรงสูงนะผม เพื่อเปิดอ่าไฟฟ้านั่นเอง electrical นะครับ สายไฟฟ้าแรงสูงนั่นแหละ โอ้โห ขยะตรงนี้ สมควรเก็บมากเลย ประเด็นคือผมจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันคือแบบเสาไฟฟ้าแรงสูง ปึ๊บ toilet ไปทางนี้ ไฟฟ้าแรงสูง มีอะไรที่บอกได้ไหม เราไม่สามารถจับอะไรได้เลยนะครับตอนนี้ อาจจะต้องไปข้างนอกปะเพื่อไปดูสายเคเบิลอะไรเงี้ย ไฟฟ้าแรงสูง โอเค มันมีตรงนี้บอกครับ โอ้ มันเสียอยู่นะ ทั้งเมืองนี้มีแค่เราหรือเปล่าครับ ผมเริ่มสงสัยแล้ว เพราะว่าผมไม่เห็นใครเลยนะฮะ ยังดีที่ตัวเกมมีตัวเครื่องหมายบอกครับว่าต้องไปทำอะไรที่ไหนบ้างฮะ โอ้ สับทีเดียวนี่ติดหมดเลยนะ โอเค ทีนี้ภารกิจต่อไปของเราคือไปรับโทรศัพท์ครับผม รับโทรศัพท์ที่บูธโทรศัพท์อะไปตอบคำถามในบูธโทรศัพท์อะเฮ้ย มีคนโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย ว่าแต่ทางเข้ายังไงโอ้เป็นแบบยุคเก้าสิบเลยปะเนี่ย รับโทรศัพท์นะครับ ยินดีด้วยในการซื้อแล้วก็ลงทุนของคุณนะ ผมก็ยุ่งๆอยู่นะ แต่ว่าที่ที่คุณซื้อเป็นของพ่อของผม ตั้งแต่ไม่ได้เป็น partner ในการทำธุรกิจกันเนี่ยไปนะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะมาช่วยเป็นตัวช่วยคุณที่ดีที่สุดเนี่ยผม ทีนี้เขาก็จะส่งอีเมลมาเพื่อบอกว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างในการทำธุรกิจครั้งนี้นะฮะ โอเค มันเหมือนเหมือนกับคนที่เขาขายที่ให้เราครับ เขาต้องการที่จะบอกว่าเออยินดีด้วยที่คุณซื้อพื้นที่ที่นี้มานะครับ แล้วก็เขาก็จะมาช่วยเราในการทำธุรกิจนั่นเอง แล้วเขาก็จะบอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะฮะ เป็นไกด์นั่นเองครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาอ่านนะครับ อ่านอีเมลครับ เขาบอกว่าเช็คอีเมลบ่อยๆเนี่ยจะเป็นการบอกทิปนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำ gas station นั่นเอง Howdy เออสวัสดี แล้วก็ดีใจด้วยนะ คล้ายๆกับว่าเราต้องขายรถของเราเพื่อจะซื้อพื้นที่ตรงนี้มาลงทุนนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าเราสามารถที่จะถามคุณเนี่ยครับได้เรื่องในเรื่องของการยืมตังค์นะ ถ้าสมมติว่าเงินทุนเราหมดนะครับผม โอเค แล้วเขาก็จะมีทิปและ trick นะครับในการแนะนำผ่านทางอีเมลนะครับ แล้วก็แนะนำให้เราที่จะทำกำไรนะครับผมจากการเติมน้ำมันนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของเงินเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นครอบครัวกันแล้วนะ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยจะดูแลซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าต้องการจะยืมตังค์ก็สามารถยืมตังค์ที่เขาได้เลยนะฮะ mini excavator คืออะไรไม่รู้อะเหมือนไปหาคนที่ชื่อรูดี้ครับ อ๋อไม่ใช่ มันคือรถที่ชื่อว่ารูดี้ครับ กด F interact เพื่อขับ โอ้
Wow.
ดูนายสิ นายดูหน้าตาไม่ enjoy กับการทำงานเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ เขาบอกว่าไปน่าจะมีท่ออะไรที่มันขวางอยู่ตรงหน้าปั๊มน้ำมันเราครับ เราต้องไปกวาดตรงนั้นออกก่อน เอ้า น้ำมันหมด ไอ้บ้าเอ้ย ต้องหาทางเติมน้ำมันครับ แต่ตอนนี้มีอีเมลเข้าครับ ต้องไปอ่านอีเมลหรือเปล่า ว่าอีเมลจะทำยังไง ไปอ่านอีเมลแป๊บนึงนะ Excavator โอ้ มันมันเยอะมากเลย ผมไม่อยากอ่านเท่าไหร่เลย มันชื่อว่ารูดี้นะครับสำหรับตัวไอ้รถคันเมื่อกี้ครับมันสามารถที่จะเก็บทรายด้วยนะกวาดทรายเก็บกวาดทรายโดยการคลิกซ้ายนะผม แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีอาการที่แบบความร้อนขึ้นมาให้เรากดคลิกขวานะผม เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยเครื่องยนต์มันอาจจะเกิดการ overheat ได้แล้วก็มันจะซดน้ำมันมากๆเลยผมเขาก็ตักเตือนประมาณว่าไอ้ใบขับขี่ของเราอ่ะอาจจะไม่ได้ครอบคลุมในเรื่องของการขับขี่รถที่ใช้ในการไอ้เจ้ารูดี้เนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะช่วยช่วยเราเองนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ Jerry Can and Inventory เกี่ยวกับของสิ่งของต่างๆครับผมกด tab ในการดูอะไรทำนองนี้โอ้โหมันละเอียดมากๆเลยนะซึ่งแปลยับๆแล้วมันต้องอ่านเยอะเงี้ยผมว่าผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเราต้องฝึกไปเรื่อยๆนี่เป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งในการทำช่องของผมนะคือการเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านการเล่นเกมนั่นเองฮะ โอเคเราได้แล้วฮะ Jerry Can อ๋อ Jerry Can ครับ เอาไว้ในการที่จะเติมน้ำมัน อ่ากด Tab ได้แล้วทำไมอยู่ดีคอมผมกระตุกกันเนี่ย เอาตัวนี้ไม่มีน้ำมันในนี้ เราต้องสั่งน้ำมันนะฮะ โอ้จีเราต้องไปสั่งน้ำมันนะจ๊ะ Delivery Fuel Supply Refill โอเค complete แล้ว อ่านอีเมลหน่อย Ordering ตั้งแต่ลงรถแล้วก็ Warehouse เนี่ยถูกปล่อยร้างนะผม เราก็สามารถที่จะสั่งซื้อเชื้อเพลิงได้นะครับ โดยไปที่แท็บ Delivery นะฮะ แล้วก็กดคลิกนั่นเอง โอเค แล้วก็มันจะกินตังเรานั่นเองครับ ถ้า Delivery สังเกตง่ายๆผมว่าถ้าไหนมันเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นดอลลาร์มันน่าจะกินตังเราทั้งหมดนะฮะ น้ำมันน่าจะมาแล้วครับ จังหวะนี้ นี่วันแรกยังไม่ผ่านไปเลยเนี่ย โอเค แล้วเราก็เอาตัวนี้ กดเติม แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มไม่เต็มอ่ะ โอเค เต็มแล้วครับ ไป excavator ไปเติมสักหน่อย ไปเติมน้ำมัน หมดแล้วฮะ ขับรถไป remove ไปลบไอ้เจ้าตัว กด shift ทางด้านซ้ายเพื่อเป็นเทอร์โบ กด space bar เพื่อเบรกครับผม ดับเบิลยู เอ เอส ดี โอ้โห มันซดน้ำมันเยอะมากครับท่านผู้ชม อ่า เราต้องจัดการไอ้ตัวเนี้ย โอ้จี้ ผมว่าเราได้เติมน้ำมันอีกแน่เลยว่ะ remove ขยะนะครับผม แล้วก็เมื่อท่อรถของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยให้กดคลิกขวาเพื่อทำให้มัน engine มัน cool นะ เฮ้ยทำไมมันมันมันไม่ดีขึ้นเลยวะเนี่ย อ๋อ มันต้องลิฟต์โอ้โห ยกอย่างนี้ นี่ไง ต้องคลิกขวาคลิกขวา โอ้ย เครื่องร้อน เครื่องร้อน โฮไว้เลยนะฮะ ประเด็นคือตอนนี้รถติดว่ะ มองไปทางซ้ายแล้วก็ติด มองไปทางขวาแล้วก็ติด โอเค เริ่มดีขึ้นละ เริ่มดีขึ้นละ โอ้ ต้องใจเย็นๆนะ มันต้องตักครับผม มันไม่ใช่ ผมรู้ว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไร ไถๆไปอะ โอเค ได้แล้วหนึ่งกอง เอาไปไว้ไหนอะ โอเค ตรงนี้ได้ปะเอาละท่านผู้ชม ประเด็นคือตอนนี้คือ แล้ววางยังไง วางไงวะ หรือว่ามันต้องเอาไปตรงนู้น น้ำมันผมจะหมดเอานั้นเนี่ยผมว่า โอ้มันต้องเอาไปตรงนู้นครับ มันวางสเปะสปะไม่ได้ ผมว่าเราได้ออเดอร์น้ำมันแน่เลยวะโอ้จี มันซดน้ำมันเป็นบ้าเลยอะ ระบายก่อน ระบายความร้อนก่อน เขาบอกว่าอย่าให้มันร้อนมากครับ ถ้ามันร้อนมากมันจะแบบ เขาเรียกอะไรอะโอเค ได้แล้วได้แล้วเริ่มเข้าใจแล้วพยายามกดคลิกขวาไว้ครับผมว่าได้เติมน้ำมันให้มันอีกแน่เลยวะไปครับเราต้องลุยให้หมดทุกกองฮะภารกิจของเราในวันนี้น่าจะมีแค่นี้นะ อ่ะไป เฮ้ยโอ้โห ร้อนจัดๆแล้วว่ะเมื่อกี้ เหมือนเอาแค่สองกองพอครับอ่าทีนี้เราก็เปิด gas station ได้แล้วครับแต่ว่าผมขอเอาตรงนี้ไปวางก่อน จุ่มเข้าไป โอเค แล้วเราก็ลงไปเลยฮะ <laughs> เปลืองมันต้องประหยัดน้ำมันหน่อยนะครับผม โอเค เปิดได้เลย Yeah Dust Bowl Open เปิดแล้วครับผม เราสามารถปิดและเปิด gas station ได้ตลอดเวลานะผม เราสามารถใช้ downtime นะครับผม เพื่อจัดการกับ gas station ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะผม ได้เงินมาแล้ว ห้า เหรียญฮะ โอ้โห มันต้องทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ กว่าจะแบบสามารถที่จะให้รถเข้ามาใช้บริการได้นะ ต่อไปเขาบอกว่าให้มาทดสอบ skill นะผม ก่อนที่จะมีงานเพิ่มนะผม อ๋อ มีเกม arcade ให้เล่น ต้องทำการแข่งชนะก่อน หนึ่งจุดหนึ่งห้า นาที นะเพื่อจะได้รางวัล ยี่สิบ นะผม ประเด็นคือไปไหนบ้างเนี่ย โอเค ไป โอ้ย บังคับยากอยู่นะฮะ เราต้องจบให้เร็วที่สุดครับ ผมไม่เห็นทางเลยว่ะ โอ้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 ออกนอกเส้นทาง อุ้ย ตำตำตำกระบองเพชร โอ้โห แหลกจัดจัดแหลกจัดจัด สปอนเซอร์คอมต้องเข้าครับ ถึงแม้เราจะมีแค่ สองร้อย กว่า sub ฮะ โอ้ย Jesus โอ้ย ตีลังกาไปเลยฮะ โอ้โห มีตั้งสิบเจ็ดอัน หนึ่งนาทีนี่ไม่น่า ไม่น่าไหวสถิตินั้นนะ ผมไม่ใช่คนขับรถเก่งขนาดนั้น ดู ผ่านแล้ว พิวแล้ว พิวแล้ว ปัง ชนเหล็กเต็มๆฮะ สะดุดเลย สะดุดเลย โอ้โห ได้ไปเนี่ย เหินไปแล้ว ตีลังกา ไป โอ้ checkpoint อีก checkpoint หนึ่งมันนานยังวะ โค้ง โค้ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ ผมไม่เห็นทางแล้ววะ โอเค ไปไปไป เฮ้ย มันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย ซี่โครง ซี่โครง โอ้หิวเลย ไปกระโดด สวย แหม ไม่ทันเวลาที่เขากำหนดไว้แล้วครับ แต่ว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดอะ ปัง ตีแล้วกัน เฮ้ย อ๋อ มันกระโดดได้ มันกระโดดได้ โอเค อะไรวะเนี่ย โอ้ เสียเวลาจัดอะ เฮ้ย โอ้อันสุดท้ายแล้วแท้ๆ เฮ้ย โอ้ ผมว่ามันแหลกเกินไปว่ะ เฮ้ย มันแหลกเกิน ปิงขึ้น ปิงขึ้น โอเค โอ้โห เกือบสองนาทีเนี่ย อีเมลใหม่มาแล้วครับ Day one ยังไม่จบอีกเหรอ โอเค มีคนมาเติมน้ำมันแล้ว ต้องไปเติมน้ำมันครับ โอ้ ลูกค้ารอนานหรือเปล่าครับเนี่ย Grab the injection อ่า จับที่หัวจ่ายนะผม แล้วก็รอลูกค้านะ โอเค ถ้าเรากดให้มันตรงกับขีดนั้นนะ เราก็จะได้ในเรื่องของโบนัสเพิ่มนะผม ลองดู ลองดู อ่า กด L shift ครับเพื่อ speed นะ อุ้ยไม่ทันไม่ทัน ได้หรือเปล่าเนี่ย What is trash bag and equip it โอเค น่าจะได้ละ เอาเก็บที่เดิมได้ไหม เฮ้ย เดินหาเรื่องมาเนี่ย โอเค ได้ละ ไม่มีอะไร มันบอกว่าให้เราไปซื้อ trash bag ก็คือถุงขยะนะผม ไปที่ tools และ trash bag ปั๊บ เฮ้ย ฟรีว่ะ and equip it ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็เก็บได้แล้วทีนี้ อ่า คุณจะให้ผมทำอย่างนี้ทั้งทั้งวันเลยเหรอฮะ ยิ่งกว่ากระเป๋าโดเรมอนอ่ะบอกเลย โอเค ผ่านละ แต่ว่าขอเก็บหน่อย มันรกเหลือเกิน โอเค อุ้ยสะอาดขึ้นทันตาเห็นนะ โอเค อย่างน้อยมันก็สะอาดขึ้นเว้ย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต้องแบบเอาของไปทิ้ง อ๋อ มันก็คือให้เอาของไปทิ้งนั่นแหละ ภารกิจนะครับ คือเอาของมาทิ้งนั่นเอง ให้ครบ สิบสอง ชิ้น ผมว่าสิ่งที่น่าทิ้งที่สุดก็น่าจะอยู่ในบ้านเรานะ เฮ้ย โห เลย ไปไม่เล่นแล้ว มันสามารถโยนทิ้งได้หมดเลย ผมว่าเราไปเก็บแถวบ้านเราดีกว่า อ่ะ โยนลงได้ไหม สวย เปิดร้านแล้วผมไม่ต้องใช้แล้ว ออกขยะแล้วกัน ขยะ ขยะ โอเค ผ่านละ ผ่านแล้วก็ช่าง แต่ผมอยากเคลียร์ให้หมดครับ มันจะได้สะอาด ดื้อเหรอ ไป มันยังดื้อเว้ย มา มันเก่าแล้วครับ เฮ้ย มันเยอะเหลือเกินว่ะ วันหลังให้มาทำได้ไหมเนี่ย โอเค มาตรงนี้ก่อน ขอนอนก่อนได้ไหม มันวันที่สองแล้วนี่ว่ามันไม่มี save หรือยังไงวะเนี่ย ผมเข้าใจผิดเหรอ Garbage Order โอเคครับผม อีเวนต์ของเดนิสครับผม เดนิสจะมาปรากฏตัวที่สถานีของเรานะผม แล้วก็พ่นกราฟฟิตี้นะผม เราก็ต้องโยนของไปหาแกนะให้เดนิสแกตกใจสักหน่อย โอเค เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้มีเรื่องของเดนิสหรือเปล่า หมายถึงว่าอยากให้อีเวนต์ของเดนิสมีหรือเปล่าออกไปเลย มันไปละไปละอยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่ ไอ้หมอนี่ ไปแล้วไปละ เฮ้ย อย่ามาโยนทางนี้ด้วย อือผมว่าเราแข็งแรงพอสมควรนะ โอเคครับผม ผมว่าเดี๋ยวพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันจะยาวแล้วฮะ น่าจะได้ทั้งสอง part แล้วครับ จังหวะนี้ฮะ ไม่รู้ว่าที่บ้านมันสามารถที่จะเข้าไปนอนได้หรือเปล่าครับ วันนี้วัน day ที่สองแล้วนะ วันที่สองแล้วนะครับผม โอเค นอนได้ไหมเนี่ย นอนไม่ได้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม See you again ฮะ